จูโน่จีน่าพาเพลินสวัสดีค่ะ ฝากกด subscribe ให้น้องจูโน่จีน่าพาเพลินด้วยนะคะ อ่าเรามาดูน้องจูโน่ปั่นจักรยานกันนะคะ อ่ารักธงไหมคะ รักธงมากๆนะทุกคน อ่า ปั่นไปนู่นแล้วทุกคน <laughs> พ่อวิ่งตาม ดูนะว่าทุกคนทุกคนจะมองน้องจูโน่ไหมนะคะ อ่าธงชาติหมดเลยนะ เห็นไหม <laughs> นู่นไปนู่นแล้วแม่นงปัดตามไม่ทันเลย เห็นน้องจีน่าอยู่นะ ไป ว้าว ว้าว จูโน่ไปนู่นแล้ว แม่นงไปนู่นแล้วแม่นงตามไม่ทันเลย ไปไป นะตามจูโน่ไม่ทัน วิ่งตามจูโน่ไม่ทันนะ โนโน่ซ้ายหน่อยลูก อ่าสุดๆไหมฮะทุกคน ดูทางด้วยลูกพี่โน่ อ่า อ่าสุดยอดเลยไหมคะ ประดับ ธงนะทุกคน เห็นไหม ว้าวสวยมากเลยพี่โน่เลี้ยวซ้ายไหม อ่ะระวังดูทางด้วยลูก ว้าว วิวสวยเต็มเลยทุกคน ใครมีจักรยานลองไปทำดูนะ เฮ้ยโน่โน่โน่เดี๋ยวชนเขาลูก
แบกอะแม่
ฮะ
มาพอได้เลยนะเราแบกเลย
เหรอ
ใช่
โอเคมา ไป เนี่ย ดูทางด้วยนะ เฮ้ยโน่โน่หยุดก่อนลูก ไปเลยพอดีเมื่อกี้ธงหลุดนะคะ ไอ้น้องจะลุกไปแล้วโอเค อุ้ยสวยมากเลยพี่โน่ สุดยอด โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะพี่โน่ไปเลย เออ โหทุกคน ลองเอาไปทำตามดูนะ มีจักรยานนะคะลองติดดูนะ ว้าวสุดยอดไปเลย ว้าว สุดยอดเลยอ่ะโนปิวเลยอ่ะ โอ้ โน่ดูทางด้วยนะลูก โอ้ สุดยอดไปเลย โอเค ลองไปทำตามกันดูนะคะ จูโน่จีน่าพาเพลินไปก่อนโน่ระวังรถ
ตอนเรา
จูโน่ไปก่อนนะคะ ฝากกด subscribe ให้จูโน่จีน่าพาเพลินด้วยนะ บ๊ายบาย